The fuck? พี่ชอบกล้องซูมเท่าไหร่ครับ1x4 1x6 ได้ถึง 1x6 อ่ะไม่ชอบเยอะกว่านั้น มองยาก เมื่อก่อนที่ผมจะเจอทีมเล่นประจำมีโอกาสได้เล่นกับคนอื่นรวมตี้กันอื่นมาสมควร9ใน10ที่มาจากเกมยิงอื่นก็มาลอง Tarkov แล้วไปไม่รอดทิ้งเกมกันเยอะมากพอแล้วว่า Tarkov คือเกมเฉพาะกลุ่ม The fuck? GG my boy ยิงมั่วมาก เพื่อนมันแน่เลย หลายคนเราก็เจอไม่พร้อมกันต้องรีโพลกัน มันมาเอากูอะดิ อุ้ยกูว่าละ ไอ้ที่นี่มันแฮกปะเนี่ย Damn bro อุ้ย ไอเชนี่แฮก ไอเชนี่แฮกไอเชนี่แฮก Damn bro กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ย มาดิ ทุกคนว่ามันแฮกปะ ไม่แฮกก็ snipe อ่ะสองอย่าง ถ้าดักตรงนี้อีกน่าจะ snipe See you เฮ้ย พวกมึงแชทเว้นระยะห่างจากตูดกูหน่อยเฮียกูไปห้องน้ำแม่งเล่นกูละ อ่ะโอเค ไอตี้เมื่อกี้น่าจะเกิดตรงนี้นะเฮียทำสบู่ตก โทษทีกูใช้สบู่เหลว วันนี้คนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวน่าจะมีเพื่อนๆตามมาครับ มีคนมาคน คนข้างนอก ผมว่าจะมาตัดข้างหลังนี้ก่อน ดอมมาละ เอด้าปะวะ ชิบหายไม่ได้เอาระเบิดมา ทีหลังแชทอย่าลืมเตือนเอาระเบิดมาด้วยนะ ผมลืมตลอดเลย โอเค51เกาะ6เยอะจัดเลย995 alright กลับบ้านกัน GG's เฮ้ย เชี่ย เห็นได้ไงวะ
Die, scab.
ไอ้เหี้ยนี่เล่นแปลกสัตว์ เหมือนเป็น speed hack อะ นอกตัว สองทางขวาซ้าย อุ้ย หลังยิง บอส แม่มันใส่กันเยอะยับขนาดนั้นนะ ลูกพี่มึงตายแล้ว โอ้ลูกพี่ใช้ของกากกว่าลูกน้องอีก เฮ้ยข้างนอก มันขึ้นมาจากข้างนอกเหรอ ไงเห็นละ ใช่มันวางของอยู่ ชั้น3จะได้ยินไหมเนี่ย ขอเพียงแค่เดินไปตรงหน้าต่าง ไม่ใช่มันเห็นแล้วมันล็อกลงมานะ ยังไม่เห็น อย่าเพิ่งมาได้ไหม เฮ้ยเฮีย Two pieces GG นั่นนั่นแน่แน่ จะติดไม่ได้อีก มีคนอยู่ในปั๊ม นั่นไงนั่นไง อันนั้นนั่นนั่นนั่น เชี่ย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  หัวอยู่ไหน โอ้โห GG my friend ชิบหายละ น้ำหมด Technology You're not him. อุ๊ยรีเลย์สวย GG's เกิดไหนก่อน ขอดีๆกลางแมปไปมันต้องอย่างนี้ สุดทางเลยชิบหายนี่โดนดักกระจายอย่างนี้ เซิร์ฟนี้แม่งตึงด้วยอะเด ต้องเล่นช้าแล้วมั้งเนี่ยก็เกิดไกลขนาดนี้มันแบบ เฮียไปก็แม่งโดนดักอีก Scope Mosin อันนี้มันต้องนิ่งๆเลยอะผมแบบกะระยะไม่ถูก ผมไม่ได้เล่น ไม่เล่นบ่อย เดี๋ยวจะลองเล่นดูเพราะว่ามันก็ ง่ายดีอะเวลาแบก ไปพร้อมกับปืนมันแบบตกก็ไม่ต้องเสียดายอะไรมาก กระสุนก็แบบ เอาไปแค่ที่จำเป็น โอ้ยผมลืม painkiller อีกแล้ววะโอ้ยนี่ก็หมด ชิบหายละสนุกแล้วมึง ROCKSAND รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยเวลาไม่มี painkiller เนี่ย มีอะดรีนาลีนปักได้อยู่ เม็ด น่าจะมีคน ยังไม่เปิด มีเสียง คนอยู่ข้างใน เหมือนจะมีอีกคนหนึ่งนะ น่าจะเคลียร์ เฮ้ยโพเพน สวย เหมือนมันจะปาระเบิดกันตายโดนกันตายไปด้วยนะรู้สึกว่างั้นนะเวนี้แพง เอาปืนมันไปเล่นแล้วกัน โอ้ดีไม่โดนมันยิงนะเนี่ย โอ้โห PPBS เฮียกระสุนท็อปยิง6โอ้โหดูของเลยทุกคน <laughs> โอเคประมาณนี้ ได้แล้วล่ะ GG ตรงนี้อีกแล้วเป็นอะไรวะทำไมชอบเกิดตรงนี้วะไม่เข้าใจเลยเกม ให้เดี๋ยวผมเกิดตรงนี้ โคตรไกลเลย แย่จัดถ้าเกิดตรงนี้นี่เข้ารีสอร์ทไม่ได้ช้าต้องไปฝั่ง west รีสอร์ทอะ แล้วก็ ไป mark รถเหรอ เฮ้ยเชี่ยมีคน3คนไอ้เหี้ย เช็ดเค ขออนุญาตโซยนะครับ <gasps> ตึงจัด โอ้โหแล้วดูดิมันให้มาเกิดตรงนี้อ่ะตรงที่แบบมีคนแบบ อยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วแบบตี้3อ่ะบ้าเกิน ขออนุญาตอิมรอยนะครับ มีอะไรบ้างเรา PS อ๋อ โอ้โหคนที่4 What the fuck ตอนนี้กระสุนM80 ที่จะยิงคนมันค่อนข้างเหลือน้อยละผมต้องเล่นแบบค่อนข้าง safe แต่ PVP มั่วไม่ได้ถ้าเกิดเจอแล้วผมไม่ได้แบบ kill มันได้ ผมก็จะอาจจะยังไม่เล่นเพราะว่าเกาะอะไรมันก็ น้อยอะโดนยิงน่าจะชุดเดียวน่าจะจบเมื่อกี้ไม่ได้ซ่อมเกาะมาด้วยข้างหลังที่เพจที่เอามาจากก่อนหน้านี้ที่ใส่เอาไว้มันเป็นเพจของตัวที่ผมยิงไงในห้องน้ำแล้วผมไม่ได้ซ่อมมาเล่นได้แค่เพจข้างเดียวอะพูดง่ายๆต้องแบบ safe safe หน่อยเล่น smart play แล้วก็ painkiller ก็เผลอใช้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้หมด มันใช้เท่าที่จำเป็น อ๋อน่าจะยังไม่ได้เก็บโอเคอยู่ฝั่งนู้น โอเคโอเคโอเคผมลืมไปนึกว่ามันเป็นอันนี้ ทีม C ทำไมสกาตรงนี้ไม่ยิงมันวะ5 คนเฮีย จริงด้วยผมยังไม่ได้เอาไปสงสัยตอนนั้น กังวลก็เลยไปเคลียร์ก่อน5 คนไอ้เหี้ยเต็มไปหมดแมตช์นี้ ผมออกไปเคลียร์ข้างนอกก่อนดีกว่า จริงๆก็รูทได้อยู่นะ เอ๊ะมีเสียงยิง ยังมีคนหนึ่งอยู่ตรงแอดมิน reset แป๊บ หาที่ reset ก่อนในนี้น่าจะปลอดภัย เฮ้ยมีคน อยู่นอกรั้วเลย ขออะไรอย่ามาหลายคนเลยนะขอร้อง มีกระโดดด้วย ชั้น2แน่เลย โอ้ยผมติดอีกแล้ว ดูทรงหลายคนด้วยอะดิ ฝั่งหน้า ฮะ ฝั่งข้าง ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้น2 ตัว AKM กับ AK12 ไปเหอะไปเหอะ ผมไม่อยากติดอยู่ในนี้อ่ะประเด็นอ่ะ ผมออกดีกว่า ต้องออก3 ตัว มีกระสุนอยู่แค่ครึ่งแม็กที่เป็นกระสุนแบบ PVP ในปริมาณที่แบบต้องสู้เยอะมาก ไม่ขอเสี่ยงนะ5 คนก็พอแล้ว ยิงคนจบเซตหนึ่งยิงจะเคลียร์ยังไงให้คิดว่าไปดมของแล้วไม่ตายมันอยู่ที่ว่าเราเห็นพร้อมกันไหมอ่ะแล้วก็ฟังเสียงเอาอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะฟังเสียงเอา ดูนิสัยผู้เล่นว่าแบบมันเป็นผู้เล่นนิสัยยังไงถ้ามันเล่นแบบใกล้กันเล่นชิดกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะหมดแล้วถ้าเกิดเราเคลียร์ เซตเดียวคือจริงๆมันก็บอกยากอะในสถานการณ์มันต่างกันนะครับอย่างเช่นแบบถ้าผมเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วเพื่อน เพื่อนผมวิ่งไปฝั่งนู้นผมวิ่งไปฝั่งนี้คือวิ่งแยกกันใช่ปะแล้วอยู่ดีๆเพื่อนเพื่อนตาย ผมก็ต้องวิ่งไปเอาคืน เราก็ต้องหาเหลี่ยมที่มันแบบที่มันไม่รู้อะมันบอกยากเกมเนี้ยมันต้องมี smoke ไงผมเลยเอา smoke มา แล้วก็ถ้ามันตายแบบเสี่ยงมากๆอะผมก็ไม่เอา คือของเกมเนี้ยมันไอพวกเกียร์พวกอะไรต่างๆ พวกปืนอะมันไม่ได้ทำให้รวยเว้ยของที่รวยจริงๆมันเป็นของแบบของใช้อะเออพวกนั้นอะทำให้รวยเพราะถ้าเกิดว่ามองแล้วมันไม่คุ้มอะตีราคาแล้วมันไม่คุ้มมันก็ไม่ต้องไปหรอกมันเสี่ยงเปล่าๆอย่างเนี้ยผมไม่อยากจะบวก เพราะว่าผมอยากทำ quest ใช่ปะผมยิงคนไปแล้ว ผมก็เลี่ยงผมก็ออกผมมั่นใจว่ามันยังมีอีก 3 คนอยู่ในตึก แล้วถ้าเกิดผมโดนผม fight กับคนคนหนึ่งถ้าเกิดผม fight ไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเกราะผมเหลือน้อยเงี้ยต่อให้ผมฮิวอกอ่ะผมก็โดนอีกนัดเดียวผมก็นัดสองนัดผมก็อาจจะตายอยู่ดี คือถ้าไม่เห็นพร้อมกันอ่ะคือ fight ใครไม่ได้เลย ในตึกต้องเห็นพร้อมกันแล้วยัดแม่งทีเดียวให้จบเผลอๆไอตัว snipe นั้นอาจจะตี้มันอาจจะอยู่ข้างหลังตรงแอดมินก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่เข้าใจทำไมมันเล่นแบบนั้นอ่ะแบบอยู่ดีๆก็มา peek ใส่ผมในตึกอ่ะแบบมั่นใจมากอ่ะมั่นใจเหมือนแบบมีคนจะลองหลังให้ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบค่อนข้างชัวร์นะว่ามันเป็นตี้เดียวกัน แล้วก็ไม่กล้าพอที่จะดันมามั้งอาจจะแบบรอแบบยิงมุมฟรีอย่างเดียวอะแต่ถ้าอย่างนี้ผมจะไม่เสียเวลาผมจะแบบเดินหน้าต่อเลย ผมไม่สนอะใช้หูฟังอะไรครับ ได้ยินไกลมากหมายถึงหูฟังในเกมอะครับ หรือว่าในไอ้นี่ของจริงถ้าของจริงใช้ไอ้ Beyerdynamic ตัวไอ้ตัว DT 900 Pro X Shoreline คนแม่งเยอะสัตว์ตอนนี้เยอะได้สู้ก็ยังดีวะเฮียไม่ใช่เยอะแล้วแม่งไม่ได้สู้ คือถ้าปืนดีกระสุนดีอะมันจบ kill ได้เร็ว มันมีโอกาสแบบ chain kill ไปได้เรื่อยๆเว้ยแต่ถ้ากระสุนแม่งไม่ดีอะหมดสิทธิ์ละแม่งต้องแบบตัวหนึ่งนะถ้า fight ไม่จบ peek เดียวแล้วไม่จบอะก็คือเตรียมตัวละ โดนลุมแน่ แล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแบบเล่นเป็นแบบ ยึกยักยึกยักยึกยักไม่บวกนะ หาจังหวะสวยๆแบบรอเราพลาดรอเราอะไรอย่างเงี้ยไม่บวกเข้ามาทีเดียวอะ ลำบากโซโล่แม่งก็อย่างนี้แหละ แต่นี่แหละมันคือความ escape from Tarkov โซโล่นี่แหละคือของจริง